รวมรถสีขาวรุ่นฮิตยอดนิยม น่าใช้งาน วันนี้นะคะจะมีรุ่นไหนแบรนด์ไหนบ้างเรามาดูกันเลย มาเริ่มกันที่คันนี้ค่ะ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม สองจุดศูนย์ Comfort ปี สองพันยี่สิบสอง ราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ มากันที่คันนี้ค่ะ Nissan Note หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ สำหรับคันนี้ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า จี ที ปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ค่ะ ผ่อนเริ่มต้น หกพันสี่ร้อย บาทค่ะ สำหรับคันนี้ค่ะ Suzuki Ertiga หนึ่งจุดห้า จี เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ คันนี้ค่ะ Mitsubishi Xpander หนึ่งจุดห้า จี ที เป็นรุ่น Minor Change นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ พิเศษนะคะสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ เราฟรีค่าจัดค่าโอนให้นะคะ และยังมีส่งรถฟรีให้ทั่วประเทศอีกด้วยค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาทางช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะจิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ฝั่งนี้ก็ได้ค่ะ